โอเคครับ ไป ออกกำลังยามเช้าทดสอบ GoPro 10 ด้วยนะ เกี่ยวกับการเซฟไฟล์นะ ว่าเขาจะใช้ standard ครับ standard การเซตก็เหมือน cinematic นะ แต่ว่ามันน่าจะยอมดีกว่าแปลกดี เมื่อกี้ได้ประมาณ7วิก็จะตัดถ้าเป็น cinematic ก็ยังสงสัยว่ามันข้างในมันต่างกันขนาดไหนทำไมได้ดูละเอียด เมื่อวานดูทีนะจะว่ามันเหมือนกันนะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะต่างกัน แต่ยังไม่รู้ว่าต่างกันไหน เดี๋ยวต้องเข้าไปดู รายละเอียดข้างในอีกทีเวลาเสร็จ นี่ผ่าน7วิมาแล้วก็แสดงว่ายอมแน่นอน หน้าวัดพระพุทธบาทนะครับ ถนนสายคู่ เช้าครับ อากาศเย็น ถ้า Cinematic ไม่ยอมเซฟให้ เพราะเขาบอกว่า SD card ไม่ ความเร็วไม่พอเนี่ย ถ้าเปลี่ยนมาที่ Standard มันจะยอม วันนี้เป็นวันที่2ของสัปดาห์ที่ขี่จักรยานนะ แข้งขาก็เปรี้ยวสมควร การออกกำลังขาต้องทำอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าอายุเยอะแล้วไม่งั้น เราถ้าเกิดเราไม่ค่อยออกอะไรมันจะเปรี้ยลงเปรี้ยลง ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีกับสุขภาพนะ เหนื่อยนิดแต่สุขภาพเราดีขึ้นมาก็น่าจะ ค่อยๆพยายามนะครับ ไม่แน่ใจว่า Super Smooth on อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวก็คงรู้นะ นี่ถ่ายด้วย GoPro 10 นะครับ ชื่อร้านนี้ชื่อร้านโปรดชื่อดีนะชื่อโปรด ร้านกาแฟนะครับ ก็เลยอยู่ข้างปั๊มทางเข้าวัดพระพุทธบาทนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาจะมากินกัน เลี้ยวซ้ายนะฮะออกพหลโยธิน เส้นทางพระพุทธบาทลพบุรีนะ งั้นก่อนไปหาหมอตามานะ วันอังคาร หมอตาบอกว่าจำไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็ตรวจตาให้มันบอกว่า ตา เสียหายเท่าเดิมนะไม่เพิ่มก็ดีนะ ก็หยอดตาเหมือนเดิมมานะได้คุยอยู่หน่อยนะ ยังดีนะหมอยังคุยด้วย <laughs> หมอบอกอุ้ยจำไม่ได้บอก <laughs> นานๆเจอทีหมอก็เลยจำไม่ได้รักษามาตั้งแต่ก่อนเกษียณนะ เป็นต้อหินซึ่งมันปวดลูกตามากนะ ผ่าน ผ่านการลดความดันลูกตามาจน เมื่อ คราวที่ผ่านมานี้วัดได้ 6.2 ก็ 6.4 นะ ซึ่งอยู่ในระดับดีมากนะ ว่าความดันดีมากหมอบอกทุกครั้ง ก็ดีเรา มันจะได้ไม่เสียเพิ่มนะไม่งั้นจอตาจะเสียเพิ่ม จอตาจะเสียหายเพิ่มจนอาจจะทำให้ตาบอดได้นะ เพราะจอตาเป็นส่วนที่รับภาพนะครับ รับภาพทำให้มองเห็น ถ้าเกิดมันเสีย ความดันมากมันลอกออกหมดก็เรียบร้อย นะครับ ต้อหินเป็นต้อที่ อันตรายสุดนะ ต้อเนื้อก็แค่ลอกออกนะครับต้อกระจกก็แค่เปลี่ยนเลนส์ แต่ต้อหินนี่ทำอะไรไม่ได้เลยต้อง หยอดยาเพื่อ รักษาสภาวะการเสียให้อยู่เท่าเดิมนะไม่ให้เสียหายเพิ่ม ดูแลการใช้ลูกตา หยอดยาให้ตรงเวลานะครับก็ใช้มากสุดแล้วยานะครับ หมอบอกว่าใช้ยา3ตัว มากสุดแล้ว เรียบร้อย กลับละ มีรถมารับ บิณฑบาต รถปิกอัพ1คัน อาหารเต็มรถไป ด้านข้างของ ตลาดพุทธบูชานะ นี่ก็กิจกรรมเช้าๆ พระยังนั่งบิณฑบาตอยู่นะไม่ได้เดินหรือยืน เคยมี นี่2อยู่นี่นะ3นะ เคยมี ฝ่ายดูแลเรื่องสงฆ์ก็ดูแลให้ ข้างในก็มีอีกองค์หนึ่งนะ4องค์ ได้ยินเสียงนะ เคยมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสงฆ์มาดูนะให้มีการ เดินบิณฑบาตไม่ใช่นั่งบิณฑบาตนะครับ นี่อีกองค์5นะครับถ้าที่เห็นนะแต่ว่าไปกับรถมันตะกี้เนี่ยก็เยอะหลายองค์นะ ที่ยังอยู่ทำกิจกรรมอยู่ตอนนี้ก็5องค์ โรงเรียนตลาดในนะครับ อันนี้ รอบโรงเรียนก็มีเช้าๆมีของขายกินเยอะนะครับเยอะแยะเลย เผื่อใครที่อยู่ใกล้ๆจะมาหาอะไรทาน เป็นอาหารเช้ามีแน่นอน ไก่ทอดหาดใหญ่ซ้ายมือนะครับ ขนมครก อันนี้ข้าวเหนียวปิ้งครับข้าวเหนียวปิ้งอร่อยนะเคยซื้อ เช้านี้คงได้เท่านี้นะว่า เป็นการออกกำลังกายขาด้วยนะครับเป็นการขี่จักรยานโดยปั่นจักรยานเสือภูเขา และเสร็จแล้วก็ทดสอบ กล้อง GoPro 10 ด้วยในการ record มันว่ามันไม่ยอมรับ การ์ดแสดงผล SD card นะ micro SD ที่ใช้เป็น SanDisk นะแต่ว่ามันความจุมันตั้ง 1K ไง เราก็ไม่รู้ว่าจริงปลอมขนาดไหนนะ สั่งมาจากจีนนะราคา200กว่าบาทเองไม่น่าเชื่อนะ แต่ว่าตอนนี้ มันเหมือน 100% แต่ว่าสิ่งที่กลัวคือ ความเร็วในการอ่านและเขียน นะครับมันเขียนแต่ความเร็วอ่านเท่านั้นนะความเร็วเขียนไม่บอก อะไรเราก็เลยต้องลองใช้ดู ว่าความเร็วเขียนมันพอในการทำ ไฟล์ 4K หรือเปล่า โดย GoPro 10 เนี่ย setting ที่มันเซตไว้ ที่ Cinematic เนี่ย มันไม่ยอม save มัน7วิมันก็ตัด แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็น Standard นะ Standard ซึ่งเซตข้างในให้เหมือน Cinematic เนี่ย ซึ่งคิดว่าเหมือนนะ <laughs> ก็เลยคิดว่า มันยอมนะนี่ยอมมาตลอดทาง มันจะเริ่มออกนั่น แต่ตอนนี้นะตอนนี้ก็เลยอยากดูว่า เซตข้างในไว้เหมือน 100% หรือเปล่า เอาไว้ว่างๆจะต้องเปิดดูเหมือนกันนะครับ โอเค เช้านี้ผมเท่านี้นะครับ ก็ ขอให้มีความสุขกับการออกกำลังกาย นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ